เรื่องของครอบครัว เราต้องเอาไว้ เป็นกรณีพิเศษ บุญ หลักสักใหญ่ที่สุด ที่เรามีชีวิตมาได้ถึงวันนี้ เขาไม่จับขายัดโถส้วมตั้งแต่วันที่คลอดออกมาวันแรก ก็บุญที่สุดแล้ว เขาจะเลี้ยงด้วยความเอื้ออาทรหรือไม่มีความเอื้ออาทรก็ตามหน้าที่ของพ่อแม่ ที่ให้เราโตมาได้ ก็เป็นบุญที่สุดนะ เป็นบุญอย่างยิ่ง ที่เขาให้เราโตมาได้ ถึงแม้เรามีการศึกษาเราเรียนเรามีอะไรอะไรตามสมควร ก็เป็นบุญที่สุดแล้ว ในหน้าที่ของพ่อแม่ แต่เราอยากได้มากกว่านั้น แต่ เขาก็ให้ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมดา เรื่องธรรมดาของสัตว์โลก ที่มีกรรมแตกต่างกัน ระหว่างแต่ละครอบครัวระหว่างตั้งแต่ละชุมชน มีปัญหาไม่เหมือนกัน ปัญหาของครอบครัวแต่ละครอบครัวมีปัญหาไม่เหมือนกัน เรื่อง อาชีพเรื่องอาหารการกินก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้อง ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องครอบครัว เรื่องปู่ย่าตายาย เรื่องอะไรทั้งหมดเราไม่ต้องไปคิด เรามาปรับปรุงตัวของเรา แผ่เมตตา เจริญพรหมวิหารสี่ ทำใจของเรา ให้เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา ไม่คิดถึงเรื่องที่จะมาเป็นความอิจฉาริษยาความน้อยเนื้อต่ำใจกับพ่อกับแม่ คนที่คิดความน้อยเนื้อต่ำใจกับพ่อแม่เนี่ย ส่วนมากแล้ว อย่างอาจารย์นี่ไม่เห็นด้วย ในความคิดนี้ เขาให้เราโตมาได้ขนาดนี้ เขาเลี้ยงเรามาได้ขนาดนี้ก็นับว่าบุญที่สุดแล้วเรา ด้วยบุญด้วยกุศลของเราที่เคยทำมาแต่ปางก่อน ไปดู ทั่วไป ในโลกโดยทั่วไป คนที่มีครอบมีครัวคนที่มีพ่อมีแม่ ถึงพ่อแม่ จะตกตะกรรมลำบากยังไงก็ตาม ลูกก็ต้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด ทำหน้าที่อะไร ในระหว่างที่เรายังมีการศึกษาเราเรียน เรามีโอกาสได้พบธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นโอกาสดีที่สุด ทุกข์ที่มีอยู่นี่ เอามาเป็นทางที่ดำเนินตัวของเราต่อไป เพราะว่าอยู่ในโลกนี้ไม่มีคำว่าจะมีความสุขเลยแม้แต่น้อย จริงไหมพระเจ้าพูดมีแต่ทุกข์เป็นส่วนมาก เกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ทุกข์เป็นส่วนมาก ความสุขนั้นมีน้อยมาก ฉะนั้นในเมื่อความสุขมีน้อยมาก เราทำให้แจ้งในทุกข์ที่มันมีอยู่ในใจของเรานี่ อันนี้จะประเสริฐสุดเลย ถ้าเราทำให้แจ้งในทุกข์ที่มันมีอยู่ในใจเรา เหมือนกับพระศรีวลี พระศรีวลีนี่อยู่ในครรภ์มารดา7 ปี 7 เดือน 7 วัน ถึงได้คลอดออกมา พอคลอดออกมาแล้ววิ่งหากางเกงใส่เลย แล้วก็ วิ่งลงไปล้างเท้าพระเจ้าได้ วิ่งขึ้นมาเช็ดเท้าพระเจ้า แล้วภายหลังมา หลังจาก ถวายอาหารบิณฑบาตพระเจ้าเสร็จ ประเคนข้าวประเคนของเป็น เพิ่งเกิดวันนั้น แล้วภายหลังมา ถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้วผู้เจ้าสันเสร็จ พระสาวกทั้งหลายสันเสร็จ แล้วก็ไปถวายเครื่องไทยทาน กับพระเถระ ถวายเครื่องไทยทานกับผู้เจ้าแล้วก็ไปถวายเครื่องไทยทานกับพระเถระ พระสารีบุตรก็เลยถามว่า พ่อหนู เธออยู่ในครรภ์มารดาตั้ง7 ปี 7 เดือน 7 วัน คงมีความสุขดีเนาะถึงอยู่ในที่ตรงนั้น โอ้พระคุณเจ้ามันจะไปมีความสุขอะไรอยู่ในครรภ์ ขยับแขนขยับขาก็ไม่ได้ ดูที่ว่าหนูก็ตัวโตขนาดนี้ ท้องมารดานั้นโตแค่ไหน ในระหว่างที่อยู่ในครรภ์ เวลาแม่ทานหวานทานเค็มทานร้อน ทานเย็น เมื่อเวลาทานของเย็นก็เหมือนเย็นเข้าไปในกระดูก เมื่อเวลาทานแม่ทานของร้อนร้อนเข้าไปในกระดูก เวลาทาน ของที่มันเผ็ดก็แสบไปหมด แสบเข้าไปในกระดูก เอ้าพ่อหนูรู้ทุกข์ขนาดนั้น พ่อหนูไม่อยากบวชบ้างนะ คิดอยู่แต่ยังไม่ได้ปรึกษากับมารดากับบิดา ขอปรึกษากับบิดากับมารดาก่อน ภายหลังมาก็ออกไปบวชอยู่ กับ พระสารีบุตร โกนหัวข้างเดียว พิจารณา กรรมฐาน คือพิจารณาผมที่ตกลงไปสู่ดิน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พอโกนข้างที่สอง ได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคา พอโกนข้างที่สาม ได้สำเร็จเป็นพระอนาคา พอโกนหัวเสร็จข้างที่สี่ พิจารณา ทุกข์ จิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้หมดก่อนโกนหัวเสร็จ ก็เพราะเอาทุกข์ที่มีอยู่ ทุกข์นั้นมันประจักษ์อยู่ที่ใจของเรา ไม่ได้ไปอยู่ข้างนอกใจของเรา ส่วนบุญคุณของพ่อของแม่ปู่ย่าตายาย ครอบครัวอะไรต่ออะไรต่างๆอันนั้นเรายกไว้เป็นกรณีพิเศษ เราถึงหาทางที่จะช่วยเหลือเมื่อต่อไปหลัง ให้เรายืนได้ก่อน เราเองก็ยังยืนไม่ได้ เราเองก็ยัง ไม่มีหลัก ในการปฏิบัติ ถ้าเรามีหลักในการปฏิบัติแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องพ่อเรื่องแม่ อย่าง โยมแม่ชี ที่แรกแม่ก็โอ้ร้องห่มร้องไห้ เอาทุกอย่างแม่ก็ไม่ยอมพ่อก็ไม่ยอม เหมือนกัน แต่ความเด็ดขาดของแม่ชีต่างหาก ถึงอยู่ได้ ภายหลังมา ที่แรกก็แม่ไม่ค่อย ดีนัก ร่างกายก็ไม่ค่อยดีนักพอมาฟังเทศไปครั้งสองครั้ง ฟังเทศคืนเดียวลงมานั่งกับพื้นได้ที่แรกว่าขาไม่ดี แต่หลังมาก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในการปฏิบัติ ฉะนั้นเรื่องพ่อแม่ไม่มีปัญหา สำหรับความคิดของอาจารย์ ขอให้เรามีหลัก ในการดำเนินชีวิต มีหลักในการปฏิบัติธรรมหรือมีหลักในการดำเนินชีวิต ถ้าเรามีหลักแล้ว เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ทั้งหมด เอาของที่มันมีอยู่ ไม่ว่า ทุกข์กายหรือทุกข์ใจ ไม่ว่ากังวล กับครอบครัวปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก ท่านเปิดโอกาสให้เรา มีการศึกษาเล่าเรียนได้ขนาดนี้ ก็เป็นบุญที่สุด สำหรับชีวิตของเรา ส่วนพ่อแม่ จะทำอะไรก็ตาม อย่างในครั้งก่อน ในสมัยพุทธกาล บางคน พ่อเป็นนายโคฆา คือทำปาณาติบาต บางคนก็เป็นนายพราน แม้แต่ หญิงสาว เป็นพระโสดาบัน ทำลายสังโยชน์ได้3 ข้อโดยเด็ดขาด เมื่อเห็นนายพราน หาบเนื้อมาขาย ลูกสาวเศรษฐีด้วย ยังแจ้งตัวจะเป็นทาสี ทำตัวเป็นทาสี เอาแก้วแหวนเงินทอง ยัดในตะกร้า หาบไป เอาผ้าเอาขยะเอาผ้า เก่าๆปิดข้างหน้าไป แล้วก็ตามนายพรานไป อยู่กินกันมา มีบุตรชาย4 คน ภายหลังมา ถึงเวลาที่ผู้เจ้าเสด็จไปโปรด นายพราน ผ่านแล้ว พอมีอินทรีย์แก่กล้า ทั้งพ่อทั้งลูก ภรรยา ก็มีอินทรีย์แก่กล้าที่จะ ทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ เข้าข่ายพยานของพระเจ้าพระเจ้าก็เสด็จไปโปรด พอพระเจ้าไปโปรด พระเจ้าแสดงอนุปุพพิกถาให้ฟัง ศีลกถาภาวนากถาอริยสัจสี่ คนทั้งหกคน พ่อแม่ ลูกอีกสี่คน ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ กำไร นางโสดาบันคนนี้มีกำไรได้ห้า ตัวเองก็ออกบวชเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเป็นภิกษุณี ลูกก็ออกบวชทั้งหมดทั้งสี่คน กรรมเป็นตัวกำหนด ที่จะให้เป็นไปอย่างนั้น ในเมื่อกรรมมันเป็นตัวกำหนดให้เราไปเกิดในที่ตรงนั้น เกิดมาแล้ว เราก็พัฒนาตัวของเรา ในการศึกษาเล่าเรียน ส่วนเรื่องพ่อเรื่องแม่ ยกไว้เป็นกรณีพิเศษเมื่อมีโอกาส เราทำตัวของเรา ให้มันเป็นที่พึ่งของตัวเราได้ก่อน แล้วเราก็ถึงกลับไปโปรดพ่อแม่ก็ได้ ไม่มีปัญหา พระสงฆ์สาวกหลายๆองค์ เรื่องครอบครัวดั้งเดิม พ่อแม่ ปู่ย่าตายายต่างๆคน พระขนาดเป็นพระอริยสาวก ในบางองค์ก็โปรดพ่อแม่ได้ แต่ในบางองค์ก็โปรดไม่ได้ โปรดไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริง กรรม เป็นตัวจำแนกสัตว์มา ให้มีความหยาบความละเอียดที่แตกต่างกันออกไป เรา ต้องแก้ไขตัวของเรา ให้เป็นที่ประจักษ์ที่สุด เมื่อเราแก้ไขตัวของเรา ประจักษ์ที่สุดได้แล้วนะ ไม่มีปัญหา ใครๆเขาจะทำอะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องของเขา ถึงแม้เราจะเป็นผู้มีพระคุณคือพ่อแม่ของเราก็ตาม แต่เรายอมรับในผลของกรรมวิบากของกรรม ที่เรียกว่าขันธวิบากหรือกรรมวิบาก มันจะเป็นไปตามแนวทางนั้นเอง ฉะนั้นไม่มีปัญหา ยิ่งเราประพฤติธรรมที่สมควรกับทำได้แล้ว ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่ เพราะเราเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าอย่างถ่องแท้ มีแต่เจริญเมตตา มีแต่เจริญพรหมวิหารสี่ ส่วนใครจะรับได้หรือรับไม่ได้ อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก คนที่รับได้รับไปคนที่รับไม่ได้ จนใจสำหรับเรา ไม่ใช่ว่า เราใจไม้ใช่ละกรรม เราเป็นบุคคลที่มีพรหมวิหารสี่อันสมบูรณ์แบบ แต่ด้วยกรรมของเขาคนนั้นเอง มันรับไม่ได้ อย่างพระโมคคัลลานะ มีศักดานุภาพ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระผู้มีพระภาค พระโมคคัลลานะ แต่โปรดมารดาไม่ได้ เที่ยวลงไปนรกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ วิท น้ำในนรกจนแห้งด้วยฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะ แม่ก็ดำเลนหนี พระโมคคัลลานะก็ตามไปวิทเลนจนแห้ง เพื่อจะเอาแม่ขึ้นมาจาก นรกจากอบายภูมิสี่ แม่ยินดีอย่างนี้เอง ลูก ไม่ต้องมาเป็นทุกข์เป็นร้อนกับแม่เลย เพราะแม่ยินดีแบบนี้ แต่พระโมคคัลลานะก็ไม่ทอดทุระ เมื่อมีโอกาสก็ไป ทำให้ นรกมันแห้ง ไม่ถูกทรมานมากนัก แต่แม่ยินดีที่จะอยู่อย่างนี้ มันเป็นความจำใจของ พระโมคคัลลานะเหมือนกัน ก็ได้ พระเจ้าถึงได้บอกพรหมวิหารสี่ มีเมตตากรุณามุทิตา เมื่อถึงที่สุดก็คืออุเบกขา พระโมคคัลลานะในโปรดแม่ไม่ได้ คือ ที่ว่ากดดันตัวเอง อึดอั้นตันใจ เพราะว่า ความอึดอั้นตันใจ คือมันกดดันตัวเอง แล้วจะไปพูดให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีคนยอมรับ ว่าความคิดของเรากับความคิดของพ่อแม่ มันคนละความคิด ถึงแม้จะเป็นคนละความคิดก็จริง แต่พ่อแม่เขาให้ที่เกิดเรา เราไปอยู่ในท้องของแม่แม่เขาคิดกระตังไหม สักวันละกระตังเนี่ยเราอยู่9 เดือน8 เดือน9 เดือน เราก็คิดวันละกระตังถ้าไม่ให้ไม่จ่าย เราจะต้องขับแกออกจากท้องเรา ก็มีบุญคุณกับเราแค่ไหน เรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องปู่ย่าตายาย เรา มาคิดในทางที่มันกดดันตัวเอง ด้วยความเข้าใจผิดหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ของเราเอง ที่มาทำตัวเองให้มันทุกข์ใจ ลำบากใจ พูดกับพ่อกับแม่ไม่ได้เพราะ เราตั้งกำแพงใส่พ่อใส่แม่ไว้ก่อน หรือพ่อแม่ตั้งกำแพงใส่เราไว้ก่อน ด้วยทิฏฐิด้วยมานะด้วยอาสวะด้วยกิเลส มันก็เลยพูดกันไม่ได้เพราะเหตุที่ว่าเราต่างหาก เป็นคนไปตั้งกำแพงให้พ่อแม่ หรือไปสร้างกำแพงให้พ่อแม่เพราะเราต่างหาก ฉะนั้นในเมื่อเรา มาว่าเรื่องของเราให้มันจบ ทำความเข้าใจกับตัวของเรา แล้วก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ยกเป็นเรื่องกรณีพิเศษเรื่องพ่อเรื่องแม่ เรื่องครอบเรื่องครัว หน้าที่การงานต่างๆ เราทำตามหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ในการทำงาน แล้วก็ไม่หย่อนยานจนเกินไป ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป พระเจ้าบอกว่ามัชฌิมาคือท่ามกลาง ให้พอเหมาะพอควรกับอัตภาพ ในการดำเนินชีวิตหรือในภาคปฏิบัติ เราจะเดินโยมกรมเราจะนั่งสมาธิหรือเราจะภาวนาอะไรก็ตาม เพราะเราทำอยู่ตลอดเวลา ในการที่เรามาเดินเรามายืนเรามานั่งมันเป็นกิริยาชั่วคราวเท่านั้น แต่ใจของเราจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมภาวนาตลอดมา ตั้งแต่ตื่นนอนมา ตั้งแต่เรารู้สึกสึกตัว เราก็กำหนดจิตของเราเลย ไม่ให้จิตมันเศร้าหมองไม่ให้จิตมันขุ่นเคือง ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา แล้วพอถึงเวลาเราจะทำสมาธิภาวนา หรือถึงเวลาที่เราจะไปทำการทำงานก็ตาม อยู่ในที่ทำงาน คนทั้งหลายเขาจะเคร่งเครียดขนาดไหนก็ตาม แต่เราอยู่ในสภาวะที่ไม่เคร่งเครียด เราอยู่ในสภาวะที่สบาย เพราะเรารู้จักมัชฌิมา ในการทำงาน ถ้าหากเรารู้จักมัชฌิมาในการทำงานแล้ว การดำเนินชีวิตเราจะมีความสุขมาก การทำงานเราก็มีความสุข ถึงแม้มันจะมีงานมีการอะไรก็ตาม การสร้างบ้านแปลงเมือง ไม่มีเสร็จวันเดียว การทำสมาธิภาวนาก็เหมือน จะทำให้มันเสร็จวันเดียวไม่ได้ เราต้องทำไปเรื่อยๆเมื่อจิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคแล้ว มันจะทำงานเองของมัน ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไป เคร่งเครียดอะไรมันมากมาย อยู่อย่างสบาย ทำงานทำการก็ทำแบบสบาย ไม่ต้องไปเคร่งเครียด ถึงแม้จะแบกจะหามก็เรื่องธรรมดาของการทำงาน ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่อะไร ทั้งหมดทุกเรื่อง คนที่เข้าใจและคนที่ไม่เข้าใจ คนที่เขาไม่เข้าใจเหมือนกับเรา เราก็ต้องปล่อยเขาไป ตัวเราเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าอย่างถ่องแท้ มีศรัทธาอันแรงกล้าในพระไตรสรณคม เราก็เข้าใจอยู่ที่ตัวของเรา จะให้คนอื่นมาเข้าใจเหมือนกับเราไม่ได้ เพราะกรรมแต่ละวาระไม่เหมือนกัน ธรรมะคือความเป็นธรรมชาติ คำสอนของพระเจ้าเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของความเป็นอยู่ของมนุษย์อยู่กันยังไง อยู่อย่างภาคภูมิใจ อยู่อย่างมีเกียรติ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี อยู่อย่างไม่ใช่เป็นคนต่ำต้อย อยู่อย่างมี คุณสมบัติ คุณสมบัติในทางพระพุทธศาสนา เราก็มี ความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าอย่างถ่องแท้ หรือเราไปถึงที่สุดของทุกข์ได้ เข้าใจในเรื่องของทุกข์ทั้งหมด แล้วก็วางทุกข์ ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดรู้ ไม่ได้ให้วางทุกข์ เราต้องมารู้เรื่องของความทุกข์ เราไปวางตัวสมุทัย ที่เราจะเข้าไปตั้งเข้าไปยึดเข้าไปถือ ละตัวสมุทัย มรรค ทำให้มากเจริญให้ยิ่ง นิโรธคือความดับทุกข์มันเกิดขึ้นมาของมันเอง พอถึงเวลามันเกิดมันก็เกิดขึ้นมาตามเวลาของมัน เพราะเราปฏิบัติตามทำคำสั่งสอนของพระเจ้า เอาทุกข์มาเป็นเครื่องกำหนดรู้ แต่วันนี้ เราไม่ได้เอาทุกข์มาเป็นเครื่องกำหนดรู้เราไปเอาสมุทัย มาเป็นตัวเครื่องกำหนดรู้เข้าไปตั้งในตัวสมุทัย ทุกข์เนี่ยมันก็เลยทวีความรุนแรงขึ้น ฉะนั้นพอเราไปละตัวสมุทัย ทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของ กาย เพราะกายนี้ประกอบไปด้วยรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ แล้วเราจะไม่ให้มันมีตัวเวทนา มันใช่ได้เลย เพราะเป็นส่วนประกอบของกาย เหมือนกับร่างกายของเรา เรามีขาข้างเดียว หรือไม่มีขาเลย มีแต่แขน จะเป็นยังไง หรือคนเกิดมาไม่มีแขนเลย มันจะเป็นยังไง เพราะแขนขาอวัยวะต่างๆมันเป็นส่วนประกอบของกาย ถ้าอย่างนั้นก็เป็นคนพิการหรือเป็นคนบกพร่อง ทางร่างกาย คำว่า ไม่มีทุกข์เลย คือไม่มีเวทนาเลย มันก็ไม่ใช่ ไม่รู้จักคำว่าเวทนาเป็นยังไงมันก็ไม่ใช่ เพราะต้องรู้ คำว่าเวทนามันเป็นส่วนประกอบของกาย เราก็ต้องเข้าใจในตัวของเรา ดังนั้นการทำงาน เรายึดหลักทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่เป็นอย่างอื่น เป็นทางที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานเท่านั้น เป็นทางที่จะเข้าไปถึงที่สุดของทุกข์เท่านั้น พอเรายึดหลักมัชฌิมา ทำงานตามสบาย เมื่อเราทำงานตามสบาย วันเวลาไม่ต้องกำหนด ถึงเวลาหลับเราก็หลับถึงเวลาตื่นเราก็ตื่นถึงเวลา เดินทางเราก็ไปถึงเวลาที่เราจะ อะไรก็เราทำตามปกติของมนุษย์ อยู่ความสุข ของมนุษย์ ให้สมบูรณ์แบบในความสุขในความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นการทำงานของเราถึงไม่มีบกพร่อง เป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนเราก็ไปของเรา ไปช้าไปเร็วก็ธรรมดา เหมือนกับคนเดินทาง คนเดินเร็วคนเดินช้าก็เป็นเรื่องธรรมดาของคน ที่มันความแข็งแรงของร่างกายไม่เหมือนกัน มันก็เป็นธรรมดาของสัตว์โลก เรามองเห็นความเป็นธรรมดาทั้งหมด แล้วไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรใหม่ เป็นของที่มีอยู่แล้วดั้งเดิม